สวัสดีครับวันนี้เข้าสู่รายการ Rifle Gamer นะครับ ตอนนี้ เล่นเกม Minecraft นะครับ อยู่กับคุณบิ๊ท
โย่
โอ้โห ตอนนี้ก็มาเริ่มสร้างบ้านเลยนะครับโอ้โห ขุดต้นไม้ไป
อย่าแย่งเว้ย จะเอาบ้านอลังการไหม
เอาพอดีพอดีอ่ะ เอามีบ้านอยู่พอ
จะสร้างกระต๊อบไง คนแกะ ตัดไป ไม่ช่วยตัดนะเว้ย
<coughs> เฮ้ย
ตัดไม้ตัดไม้โอ้ย โหแป๊บเดียวตัดไม้ไวว่ะ
ดูเป็นซานก่อนตอนนี้โอ้ย อิ้ว
โอ้ตัดไม้เสร็จแล้ว
กำ
ไอเวนตัดไม้แล้วไม่ปลูกต่อด้วย
โอ้
เดี๋ยว
มี NPC มีต้นกระบองเพชรมีหมู มีวัว
มีหมาไหมมีหมาไหม
เดี๋ยวก่อน มีไฟด้วย
หมาฟิวอะ อ๋อมี
ปูมีไม่มี อุ้ย
หายไปไหนไวยังวะ ตาย
จุกเกะดำ ใช่
ชมพูไม่มีอ่ะ
ดูแกสีอะไรอะไรแบบ
ฮีโร่บายเปล่า
จู้วุบ โอ้ เงาวัวตก อุ้ยเจอข้าวโอ้โหฟาร์ม เฮาด้วย เฮ้ย โอ้เจอฟักทองครับ โด เอา
อยู่ไหนวะ
ไม่ครับ
ฟิวอยู่ไหน
ใช้แค่ฐานนินจานะครับ
ฟิวอยู่ไหน
วิ่งรวดเร็ว นะ
อยู่ไหน
ตามชื่อมาดิ
ไหนวะ แมปมันใหญ่เกินมองไม่เห็น
นี่ โดใหญ่จุงนะ
เฮ้ยเจอกระบองเพชร มีเอ็น
เอาเฮ้ย
ฟิลเราเจอบ้าน
ต้นไม้หาย
มีเตียงด้วย
จริงดิ จริงดิ
อยู่ใต้น้ำตก อยู่ใต้น้ำตก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เฮ้ยเจอแร่ ขุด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  โหเจอแร่เยอะ
ไม่ จงมีสักใบเหอะ มีสักใบเหอะขอร้อง มีสักใบเหอะ ไม่มีสักใบเลยอะ
โอ้ ฟิลเราพังบ้านตัวเองแล้วตอนนี้
โดอย่าพังกี้ นี่น้องปูมาเลยโกโก้
พวกคันใช่ไหม
ไหนเบสบ้าน
อยู่ใต้น้ำหาให้เจอ นี่ได้เหล็กแล้ว
อุ้ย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 บ้านบ้าน สุดยอดนอน
เฮ้ยโอ้โหยาลาไนก้า
อะไรเนี่ย อะไร2 วันนะ
เหล็กอยู่ในเตาเผา
นี่เรียบร้อย
หมูมาได้ก็กันไกลเลย
เราเข้ามันไกลแล้วเนี่ย เฮ้ยขึ้นขึ้น ขึ้น โด มีตีด้วย
ช่วยกระตุ้นกระตุ้น
มีกระตุ้นด้วย
มีดิ
โอ้ โอ้โอ้จบ นี่ แบบนี้ โอเค
ขุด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 
เดี๋ยวหาแกะก่อน โห creeper เยอะจุงอะ skeleton ก็มี เฮ้ยเหี้ยเร็วขาวๆอะ
หมาฟิวหรือเปล่า
ดู
ก็น่าจะใช่อยู่นะ
มาเร็ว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  มาเร็ว
ทำไมอาเบะไล่ตุยไง
โอ้
เอาแล้ว
เออ เกือบตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวลืมคราฟดาบ
มันมาเต็มที่ โห สเกลตันนี่ อยู่ข้างๆเลยครับ เฮ้ย ขึ้นที่สูง เพื่อความปลอดภัย
เฮ้ยขุดโคมาแลกมรกต
โอ้ ตอนนี้ครับซอมบี้ตุยหลังครับ ตุยหลังบีทครับโอ้โห
เห็นอะซอมบี้เป็นอาเบะหรือเปล่า
โหทำไมซอมบี้เยอะจังวะ
โอ้ยช่วยด้วยจะตกแมป ไม่เจอสเกลตัน
หาคนเก็บไม่ได้สักอันเนี่ยตอนนี้อ๋อ ไม่ได้สักตัวเลยอะ
เฮ้ยเราตกแมปของตกหมดเลย
มีอะไรบ้างอ่ะ โห เนี่ย
มีที่ขุดหินดาบหิน แล้วก็
อย่ามีเหล็กนะ
ที่ตัดไม้หิน ไม่มีเหล็ก
โห ข้างข้าง ข้างข้าง นี่ครบ เบ็ดตรงมาตรงน้ำเร็ว
น้ำไหน
บ้านน้ำอ่ะ
บ้านน้ำ
บ้านใต้น้ำอ่ะจบไหม
กำลังลง
นั่งลง ตุยหลังบีด ตีเดียวตายนะ กำ
หัวติดเสียนะมึง
โอเคเบสนอน
อะไรมานงมานอน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอาอ่ะ
แป๊บหนึ่งไอ้มันได้มาที่นอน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 ดู
อะไรมา
นี่มีอะไร เยี่ยม
โอ้โหฟิวแม่งขี้ใส่ที่นอนไว้โอ้โห
โอ้โห ขี้ดินนี่นี่ ไหนละทำอะไรละ เออ
โต๊ะคำมีไหมต้องสองอันเนี่ย
ฮะไหน ไม่รู้ ไม่ได้ทำ
โอ้เราขอสร้างโต๊ะคราฟอันหนึ่ง
มีส่วนตัวด้วยเนาะ
เอาเป็น สามอันเลย
เพื่อ
เราจะไปวางข้างนอก เอาไปวางข้างนอกก่อน
นางเขาอยู่ข้างบน
น้ำอะไร
เนี่ยจะตักน้ำอ่ะ
ตักน้ำโอ้ Enderman สวัสดีเพื่อน
เดือดได้
หู ของตก
แบบบนเคียวอ่ะ เดี๋ยวนี้รู้เนี่ยอันนึง
อะไร
เอ่อ สเกลตันใส่ชุดทอง
โอ้โคตรหล่อ
ใครมันยิงวะโอ้โห
มี creeper ด้วย
มาครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ โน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 
Skeleton เยอะจังวะ
ไม่รู้ โซนนั้นซอมบี้เยอะอ่ะ
โอ้โห skeleton มีเป็นสิบสิบตัว
อ้วโอ้โห นี่โอ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว จะตายแล้ว
อุ้ยอุ้ยมาแล้วซอมบี้ซอมบี้มาซอมบี้มา
จะตายแล้ว
ซอมบี้เด็กโอ้โหซอมบี้เด็ก เสร็จแล้ว
โอ้ creeper ก็มีครบทุก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ฟิวเรารอดตายเกือบโดนระเบิด
โด เฮ้ย ไม่ได้แดกหรอก
เฮ้ย skeleton ลงไป
ตักน้ำบนดีกว่า
โอ้ creeper มีอะไรแดกมั่ง
ไม่มีเลยอ่ะ เยี่ยม ฮิวสไลเดอร์ โอ้ยอุ้ยซอมบี้เด็กถือดาบ โอ้ยโอ้ยโหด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 
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ตายเบยอะ มันเล่นอย่างนี้เลยตายเบย ไอเบสขึ้นไงอ่ะ นี่เราขอหน่อยเนี่ยนะนะ ขึ้นไงวะ ขังเบียร์ก่อน ไม่ไหวไม่ไหว ซอมบี้เด็กกวนตีน ตายซะ ไปตายซะ นี่อะไรอะ อินโด
เย้
โอเคโอเคน้ำตื้น เสร็จแล้ว
ใครมันขังเรา
เราเอง น้ำไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะไรกินละกินสมุด กินสมุดได้ไหม ไม่มีน้ำเดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดู
เยี่ยวดีทำไมเนี่ย กำลังแก้ปัญหา
ฟิว ฟิวจะทำอะไร
หา ฮะ น้ำเยอะขึ้นไง ไปฟังไหนวะ เจอแล้ว ฮิว อุ้ยอุ้ย เฮ้ยขึ้นไม่ได้ จุดแป๊บ อุ้ยเขียว นี่แผนใช้ได้ผลอะ น้ำมีวันลด
แผนเหรอ
โอ
โม้
ดูดิ
ฟิวหาอะไรไหมเรากินหน่อยจะตายห่าอยู่แล้ว
นี่เอ้ยไม่ได้
เราไม่กล้าออกจากบ้านเดี๋ยวตาย
โอเคน้ำ หนึ่งหนึ่ง อ๋อน้ำมันเหมือนเดิมแล้ว เบสคาบุโตะ นี่
ฟิวกี้ โต๊ะ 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 โต๊ะเก้าอี้ เป็นยังไง เฮ้ย ไม่มีอะไรกิน เอื้อตายเลย
ดู นี่ไม่ได้กินฆ่าตัวตายเลยเนาะ ทำสวนในบ้านหรือเปล่า ข้างนอก
แล้วแต่
ข้างนอกดีกว่า
แล้วแต่
ข้างนอกดีกว่า
แล้วแต่ แล้วแต่
ข้างนอกดีกว่า
แล้วแต่
มาลงตรงแล้วแต่งแล้วแต่อะไรเงี้ย
แล้วแต่ อุ้ยอุ้ย spider หาเรื่องแล้วโอ้โหครั้งแรกอยู่กันดีๆมาหาเรื่องเราอีก
น้ำเย็นน้ำสัดโค้ง น้ำสัดโค้ง
เย่ ใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า ฮ่า ฮ่า เฮ้ย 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 โอ้ย
ดูเฮ้ย สกบอย
โอ้เดินชนกันละโอ้โหฟิว
โอ้ ตู
ดู private ไว้ละ อะไร
อย่าติดป้ายอย่าติดป้าย
ทำไม
เปิดกล่องไม่ได้
เปิดกล่องไม่ได้ไง แฮกกล่องเลย ใส่แล้วไปปาหัวฟิวมัน
จบรายการเลยเนาะ
เออแล้วแต่
อ๋ออันหนึ่งอันหนึ่ง อยู่เฉยๆก่อน ตอนนี้ก็จบขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันภาค2อ่ะ นี่